ขอต้อนรับพี่น้องเข้าฟังคำพยานชีวิตนะครับผมเชื่อว่าคำพยานชีวิตเป็นข่าวดีเพราะว่าพระเจ้าทำการดีในด้านต่างๆให้แก่ลูกของพระองค์ในโลกนี้ข่าวดีด้านการรักษาโรคด้านการเงินด้านชีวิตความสัมพันธ์ครอบครัวการรับใช้โอ้ยอดเยี่ยมเราไม่อยากฟังข่าวร้ายข่าวดีนี้จะทำให้เราเกิดความเชื่อมากขึ้นหนังสือวิวรณ์บทที่สิบสองข้อสิบถึงสิบเอ็ดบอกว่าและข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังขึ้นในสวรรค์ว่าบัดนี้ความรอดและฤทธิเดชและราชอาณาจักรแห่งพระเจ้าของเรา อำนาจพระคริสต์ของพระองค์ได้มาถึงแล้วเพราะว่าผู้ที่ได้กล่าวโทษก็คือมารซาตานพวกพี่น้องของเราต่อพระพักตร์ของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นก็ได้ถูกผลักทิ้งลงไปแล้วเขาก็คือคริสเตียนเหล่านั้นชนะพญามารด้วยพระโลหิตของพระเมษโปดกและเพราะคำพยานของพวกเขาเองเพราะเขาไม่ได้เสียดายที่จะพลีชีพของตน อยากหนุนใจพี่น้องจริงๆนะครับว่าเราชนะงานของมารซาตานในชีวิตของเราและในบ้านของเราและในคริสตจักรของเราโดยการ แบ่งปันคำพยานว่าพระเจ้าแสนดีอย่างไรพระเจ้ามีพระคุณอย่างไรพระเจ้ามีฤทธิเดชอย่างไรพระเยซูทำอะไรให้แก่เราคำพยานเหล่านี้จะทำให้เราชนะงานของมารซาตานได้สำหรับผมเองผมฟังคำพยานมากมายจากคริสตจักรต่างๆยอมรับจริงๆนะครับตั้งแต่ฟังคำพยานเหล่านี้ความเชื่อผมสูงขึ้นเวลาผมเจอปัญหาผมรู้เลยถ้าพระเจ้าทำให้กับคนนั้นได้ตามพระสัญญาของพระองค์พระเจ้าก็ทำหลังสิ่งนั้นให้กับผมได้แก่ลูกแกะที่ผมดูแลได้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าอยากให้พี่น้องฟังคำพยานดีๆนะครับและฟังเยอะๆมากๆเพราะเป็นข่าวดีทำให้พี่น้องมีความเชื่อมากขึ้นและมีชัยชนะมากขึ้นด้วยขอบคุณนะครับเชิญฟังคำพยานได้ครับ
ตอนตอนสองทุ่มฟังหมอวรุณเทศ
วันน่ะ อืม อืม
นะ
อืม
พอหมอวรุณเทศเสร็จ ทีนี้ฝันละฝันแล้วเออ ผู้หญิงที่ไหนนะผมอุ้มเด็กคนหนึ่งเดินมาเดินมาหาเดินมาสวนทางกับผมอ่ะ
อืม
พอเดินใกล้ๆเข้ามาบอกเฮ้ยนี่มันโอ้นี่นะโอ้อุ้มเด็กอุ้มเด็กมาแล้วพอพอพอเห็นแบบนี้เสร็จนะเสียงแตรดังขึ้นแล้ว ขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วแล้วทีนี้ ผมสะดุ้งขึ้นมาตีสี่สามสิบห้านาที ผมก็จัดแจงไปล้างหน้าแล้วก็ทำธุระส่วนตัวเสร็จก็มาอธิษฐานตอนตีห้า พออธิษฐานสักพักหนึ่งเสียงแตรอยู่ใกล้ๆหูนะดังขึ้นมาอีกดังมากเลย ผมเลยเอ๊ะ จะเสียงแตรรถข้างนอกก็ไม่ใช่พอนึกมาเลยโอ้เมื่อคืนก็ฝันเสียงแตรอย่างนี้นี่นะ ผมเลย เลยว่าวันเสาร์ก็มาอยู่ที่นี่นะอาเสาร์ที่อาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็วันอาทิตย์ตอนเช้าไปก็สองสองแปดโมงเช้าที่ไปอธิษฐานด้วยกัน พอนั่งอธิษฐานพักหนึ่ง อธิษฐานอยู่ในใจแล้วทีนี้ ทูตสวรรค์มาสะกิดเรียก บอกมา คือใครว่า เรียกเราขึ้นมาไปผมว่าลุกขึ้นมาเสร็จแล้วผมก็หันหลังเอ๊ะ ตัวผมยังนั่งอยู่กับที่แล้วทำไมนี่อีกคนหนึ่งเหมือนกันอ่ะ เหมือนเหมือนตัวผมเองตัวเดียวคนเดียวกันอ่ะ เกิดแสงสว่างจ้าขึ้นมาปุ๊บประกายแสงสว่างขึ้น ผมมองไปข้างหลังอุ้ยทางเดินนี่เป็นทองทั้งนั้นนี่นะ พอมองไปรอบๆโอ้โหภูเขา ภูเขาเป็นทองเป็นเงินไปหมดเลย แล้วก็สองข้างทางเนี่ยเป็นดอกไม้สวยอลังการเลย นะ พระพระที่นั่งของ พระเจ้าโอ้โหอลังการมากเลย มีทั้งเพชรพลอยเต็มไปหมด มองเข้าไปนะสองข้างทางอยู่ในพระราชวังแบบพระราชวังนั้นอ่ะ มีมี ไอ้ ทูตสวรรค์อยู่ข้างๆสองข้างอ่ะข้างละสามคนพอมองเข้าไปข้างในก็มีอีกเยอะนับไม่ถูกอ่ะ แล้วนี่ ก็ทูตสวรรค์ก็พาไปอีก ทีนี้ไปดูนรกแล้ว ทีนี้ไปบึงนรกเลยทั้งนั้นเลย ไอ้พวกที่ทำบาปเนี่ย ผลักไปโลไอ้ขุนขุนนรกเลยบึงนรกเนี่ย แบบพวกที่ทำบาป ขอร้องแบบแบบให้ทูตสวรรค์บอกอย่าเข็นลงไปอย่าอย่าเขาไม่อยากไม่อยากใจนั่นลงนรกไม่ได้เพราะทำบาปมากไปเลยผลักผลักผลัก ลงไปเหวเหวนรกนั่นเลย แล้วก็ผมก็ตื่นมาเนี่ย
พอเห็นตอนนั้นจิตใจเป็นยังไงมั่ง
จิตใจมันก็ตอนที่อยู่คือคือไปเห็น สวรรค์มันก็ชื่นชมยินดีอ่ะเอ่อทูตสวรรค์พาเราไปเที่ยวสวรรค์ก่อนแล้วก็ไปค่อยไปดูนรกโอ้แต่แต่แต่ผมดีใจตอนที่ว่า ชื่นชมยินดีจริงๆเลยที่ว่าให้ผมไปดูสวรรค์แล้วค่อยไปดูนรก คือแบบไม่ต้องการให้คนเขาทำบาป
อืม อืม เดี๋ยวนี้พ่อเลยขยันอธิษฐานมากขึ้น ก็เพราะพ่อเจอความสุขใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้มีความสุขตลอด
ใช่
อยู่ไหนก็สบายใจตลอด
โอ้ สบายใจก็ทั้งชื่นชมยินดีไปเปลี่ยนไปเยอะ
อืม วันนี้มีความสุขไหม
ความสุขมากเลย
เดี๋ยวเราจะขอบคุณใครอย่างเงี้ย
ทำให้ ขอบคุณพระเจ้าไง
ขอพระเจ้าอวยพรครับขอบคุณที่ฟังคำพยานนี้นะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าหนุนใจพี่น้องนะครับให้เกิดความเชื่อถ้าพี่น้องยังไม่รู้จักพระเจ้าหรือยังไม่ได้มาเป็นลูกของพระเจ้านะครับผมอยากเชิญพี่น้องให้มาอยู่ในครอบครัวของพระเจ้ามารู้จักพระเจ้าพระเจ้ามีจริงนะครับ พระเจ้าสร้างโลกและจักรวาลลองมองสิ่งแวดล้อมดูสิครับมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นมาโดยบังเอิญนะครับ พี่น้องครับพระเจ้าที่ผมพูดนี้คือผู้ที่สร้างโลกและจักรวาลและสร้างท่านขึ้นมาพระคัมภีร์พูดในหนังสือหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อยี่สิบสองบอกว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงทำบาปเลยและไม่พบการล่อลวงในพระโอษฐ์ของพระองค์เลย เราทั้งหลายที่เป็นมนุษย์นั้นเราเป็นคนบาปเราถึงได้ประสบปัญหาต่างๆมากมายในชีวิตเช่นความเศร้าใจการเจ็บป่วยความยากจนความสัมพันธ์แตกสลาย มี คำสาปแช่งมีปัญหาในชีวิตเยอะแยะเพราะความบาปและพระเยซูก็ มาเกิดในโลกมนุษย์พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้ามาเกิดในโลกมนุษย์เอาความบาปของเราไปและประทานพระพรให้กับเราประทานความรอดให้กับเราเราจะได้ไม่ต้องยากจนไม่ต้อง ประสบการสาปแช่งผมอยากเชิญพี่น้องให้มาเป็นลูกของพระเจ้าถ้าท่านเชื่อในใจว่าพระเยซูตายให้แก่ท่านและพระองค์ เอาความบาปของท่านไปประทานชีวิตใหม่ชีวิตนิรันดร์ให้แก่ท่านและท่านประกาศด้วยปากท่านก็จะได้รับความรอด และท่านจะมาเป็นลูกของพระเจ้าพระองค์จะเป็นพ่อของท่านและดูแลท่านนะครับอธิษฐานว่าตามผมดีไหมครับพูดกับพระเจ้านะครับไม่ใช่พูดกับผม ข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป พระองค์บริสุทธิ์ ลูกขอกลับใจจากความบาป ลูกขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตณบัดนี้ พระเยซู เป็นจอมเจ้านาย เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของลูก ขอบคุณพระเยซู ลูกกลับใจแล้ว ลูกเชื่อว่า ความบาปของลูก ได้รับการให้อภัย และลบล้าง โดยพระคุณ ของพระองค์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกจะเดินกับพระเยซู รับใช้พระองค์ ลูกจะอ่านพระคัมภีร์ ศึกษาพระวจนะ ไปคริสตจักร รับใช้พระองค์ ลูกเชื่อว่า พระองค์ เป็นพระบิดาของลูกแล้ว และชื่อของลูก ถูกบันทึก ไว้ในสมุด แห่งชีวิต ในสวรรค์ ขอบคุณพระเจ้า เอเมนในนามพระเยซู แสดงความยินดีด้วยนะครับขอพระเจ้านำทางพี่น้องนะครับ เรามาเป็นพี่น้องกันแล้วนะครับเชื่อว่าพระเจ้าจะพาท่านสูงขึ้นสูงขึ้นดูแลท่านรักษาความเจ็บป่วยของท่านและนำท่านไปพบคริสตจักรที่ดีพบผู้เลี้ยงที่ดีและอยู่ในสังคมคริสเตียนที่ดีที่จะนำท่านให้ไปรู้จักพระเจ้ามากขึ้นสังคมที่ คนรักพระเจ้าและเกรงกลัวพระเจ้านะครับหวังว่าพี่น้องจะได้มาพบผมในการประชุมในเมืองของท่านนะครับ พระเจ้ารักพี่น้องนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับขอบคุณครับ